สวัสดีกันด้วยครับผมมิสเตอร์บิวแฮกเกอร์นะครับนี่จะมาคลิป EP4 นะครับ
ก็สวัสดีนะสวัสด
แขกรับเชิญเยอะแยะไปหมดีเลยอะ แตกไปครับเอ้ยจ่าพนม
เปิดไม้ได้เลยเปิดไม้
แตกไป วันนี้เราก็จะมายิง ไก่โดยใช้อักไอคิด
เล่นดาวด้วยอย่าลืม
จัด ให้หมดเลยจัดให้หมดเดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้โหเดินไปลูกกระสุนหมด เปิดไมค์ได้แล้วเฮ้ยเปิดไมค์ได้แล้วอย่างเงียบอย่างเงียบ
โอเคอย่างเงียบเร็วดิ เดี๋ยวไล่ออกทอกเลย
ใจเย็น
สวัสดีนะฮะวันนี้เราก็จะยิงไก่พาร์ท 4นะ
เฮ้ยมันจะกะจะยิงเราอย่างเดียวเลยวะ
ไก่ไป อุ้ยโอ้โหไก่ไปสั้นครับ
โอเคนะคะ
ไก่ไปสั้นครับฝั่งนู้น
แต่ไปหมดนะครับ
มีระเบิดแล้ว
แตกไปอีกหนึ่งนะ
คุณบิวครับผมขอถามอะไรหน่อยครับ
ครับ
คุณอยากฆ่าเยอะสิครับพี่เตอร์บิวเหลือไว้ผมมันก็ได้
นักลาดเกมเมอร์
คุณบิวครับผมจะถามเรื่องคอมเมนต์นะฮะว่ามีคนแบบสมมติมีคนมาด่าคุณแล้วคุณจะรู้สึกไงครับ
แตก เงียบเงียบ
โอ้คุณแบบไม่สะทกสะท้านเลยใช่ป่ะครับ
ไม่ต้องสนใจมันแล้วครับ
ไม่ต้องสนใจแต่อย่ายิงผมนะครับ
เอื้อแตกไหนบอกจะยิงไงเราก็ยนยิงแทน
คุณแล้วนะครับผม
มาอักแล้วมืออักมือชะกาด
นะครับขอโทษด้วย
ทำไมกูยิงไม่โดนเลย
โอ้โหบานเฮ้ยยิงตัวไหนก่อนดีวะ โหเนวก็มา
หลักฐานคุณบิวได้หนึ่งแล้วนะ
แรกติด
โอ้โห โหดละจริงๆ
เฮ้ยเราแลกว่ะเวลาอัดแลก
วันนี้นะมากันทั้งแคนเลยนะฮะมาเล่นกัน
<laughs> วันนี้หัวแคนเขาไปเที่ยวนะครับ เลยไม่ได้มาอัดกันนะ
แท็บดูเลยนะฮะว่า ก็แท็บดูเลยนะฮะว่าแคนเราทั้งแคนนะมาเล่นด้วยกันเฮ้ยใครยิงวะ
<laughs> นี่ก็เพื่อนเราทั้งหมดนะครับ
ก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน
นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะโรงเรียนเดียวกันทั้งหมดแล้วก็เปิดแคนเดียว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเพื่อน อย่าเพื่อนอย่า โอ้แม่สาวน้อย
ใจเย็นแตกไปหนึ่งเหลือปลาไหลไม่ใช่ เหลือใครวะ
โอ้แม่สาวน้อย
ปั๊บแตกปั๊บแตกเอ้ยลูกหมดแล้วอะใครมีปืนขอแลกหน่อย
มาแต่ เอาระเบิดไปกิน
คิดเอาเปล่าคิดเอาเปล่าคิดเอาเปล่า
เฮ้ยโยนไม่ได้เฮ้ยระเบิดระเบิด
คิดเอาเปล่าคิดเอาเปล่า
โยนไม่ได้
ว่าแตก
17นัดสุดท้าย
ก็แตกโอ้โหแตกหนึ่งครับ
สาม นัดสุดท้ายดูดินะครับสามนัดสุดท้ายจะทำอะไรได้นะ ยังฆ่าได้สามนัดสุดท้าย
ไปกี่ร้านสุดท้ายแล้วครับ
เรามาเล่นปืนพกกันนั่งดีกว่าแล้ว <laughs> เอาปืนพกยิงหัวปลาไหล
ลั่นลั่นลั่นโทษ
ว้าวใบสั้นใบสั้น
อู้ใบซ่อนใบซ่อนไม้ยังรัว
ตัวแตกอีกแล้วโอ้โห
ผมก็เสียนานครับ
ตอนไหนทำไมคุณโหดจัง มาครับผมจะใช้ OA เล่นนะครับ
ตอนนี้จะใช้เชียร์แท็กเล่นนะครับ
เจแท็กช่วยอะไรได้ครับคุณนิว
โอ้ยลุกหมดลุกหมด
เชียร์แท็กช่วยในการยิงระยะไกลนะครับ
เอทันเตอร์นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยครับ
เราไม่สน
มันว่าผมกากนะครับ
ภารกิจก็ อะไรนะลืมทำ
แบบ
แตกไปนะครับ
ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
ยิงไก่ครับ
กินข้าวแบบ
ยิงไก่ครับ
คุณว่ามันไก่นะครับ
มาแล้วยิง
ไก่นะครับไก่
มือสไนแตกระวังข้างบนระวังข้างบนแตกอยู่แต่ข้างบน นี่ไงข้างบนมันแอบอยู่ข้างบนน่ะ
Red team
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ